Cb สี่ร้อย ปี เก้าสาม นะครับ ทะเบียนแท้นะครับ จับมือโอนขนส่งได้เลยนะครับ แต่งเต็มนะครับ แต่งทัวริง ผ้าเบรก ล้อยางนี่พร้อมหมดนะครับ ของยังเต็มยังล้นนะครับ ทะเบียนแท้นะครับ เช็ค ในระบบได้เลยนะครับ โอนจับมือโอนขนส่งได้นะครับ มีไฟหลังด้วยนะครับ ไฟกระเป๋า อย่างเท่นะครับ